เรื่องที่แม่เคยทำให้พิมพ์กับจีไม่สบายใจเราก็ลืมไปซะ มาช่วยพักกันก่อน
เรื่องของคุณที่ทำกับครอบครัวผม กับเรื่องของพักมันคนละเรื่องกัน
ถ้าเป็นเรื่องพระแพงแม่มีเหตุผลนะ แม่พาแพงไปที่บ้านศักดิ์สิริกุลก็เพื่อให้แพงรู้ว่าเธอมีเชื้อมีสายไม่ใช่สาวชาวสวนธรรมดา
แต่ที่ผมรู้มา มันคนละเรื่องกันเลย คุณตั้งใจจะขู่แพงไม่ให้แต่งงานกับผม คุณรู้ว่า แพงเป็นลูกพี่ชายคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่วันที่คุณให้ยาขับเลือดแพงใช่ไหม
ไม่ ไม่ไม่ไม่ แม่เพิ่งรู้ไม่นาน ว่าแพงเป็นลูกสาวพี่พงษ์ แล้ว จีเป็นคนให้ยาแพงไม่ใช่แม่
แล้วหลุมศพเด็กในสวนนั่นล่ะ ก็ไม่ใช่ฝีมือคุณอีกใช่ไหม
ที่น้องจีตกใจจนช็อก นอนป่วยพูดไม่ได้อยู่หลายวัน ก็ไม่ใช่แค่ล้ม แล้วก็ป้านิ่มอีก ที่คุณบอกว่าเขาไปทำงานที่ใหม่ ก็ไม่จริงใช่ไหมครับ
พูดเรื่องอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง
พี่นิ่มอยู่ไหน จะทำไมพี่นิ่มอยู่ไหน พี่นิ่มอยู่ไหน
จัดการเอง
ต้องขอใจมัน
คนบ้านนี้เป็นบ้าไปหมดแล้วพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย จะรุมฆ่ากันใช่ไหม
ผมเคยให้โอกาสคุณแล้ว ว่าผมยินดีจะแบ่งทรัพย์สินให้กับคุณ แล้วต่างคนต่างอยู่ แต่ตอนนี้ คุณไม่มีโอกาสนั่นแล้ว ผมจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุด
ฉันไม่อยู่แล้ว ฉันไม่ต้องการแบ่งกับใคร ฉันต้องได้คนเดียว
BUGABOO อินเตอร์